มาตอนนี้คุณผู้ชมครับทุกสนามในประเทศไทยที่มีโกจะต้องถูกเช็คอย่างแน่นอนนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับนี่คือกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลนะครับก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องของโกและความอันตรายที่มาพร้อมกับโกและตาข่ายเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้มีฟุตบอลนัดสุดใหญ่ในลีก English Premier League ของอังกฤษนะครับเป็นศึกร่วมเมืองของสองทีมคุณผู้ชมครับเป็นสองทีมที่มีปรัชญาต่างกันอย่างฟ้ากับดินเลยทีเดียวทีมแรกแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมนี้โค้ชเขาบอกเขาไม่เคยสอนว่าต้องสกัดยังไงเขาไม่เชื่อในการเล่นเกมรับเขาเชื่อในการชนะและต้องเล่นอย่างสวยงามส่วนอีกทีมหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งอยู่อันดับที่ห้าของตารางผู้จัดการทีมโจเซ่มูรินโญ่บอกว่าทำอะไรก็ได้ขอให้ชนะปรัชญาต่างกันแต่เป็นสองทีมดังต่อสู้กันเพื่อตำแหน่งที่สามหรือว่าสี่เพื่อจะได้โควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรที่ยิ่งใหญ่สุดในยุโรปผลเป็นอย่างไรชมครับ เมื่อคืนนี้นะครับแมนซิเจ้าบ้านในชุดฟ้านะครับเปิดสนามนะฮะแฟนๆ ห้าหมื่น กว่าคนครับและเกมนี้แมนซีบุกแหลกนะครับกุนอากูเอโร่กองหน้าอาร์เจนตินานะฮะยิงไปชนเสาครับไม่ชนเสาก็ยิงไปติดเซฟของดาบิดเดแฮนะครับโกของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนซียิงทั้งหมดสิบเก้าครั้งครับส่วนแมนยูไนเต็ดทั้งเกมยิงเข้ากรอบให้โกแมนซีทำงานแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ก่อนจบเกมหกนาทีมาริยานเฟลานี่นะครับกองกลางเบลเยียมหัวฟูของแมนยูเนี่ยนะฮะ เวลาทะเลาะกันหัวไม่ต้องเข้าครับด่ากันเฉยๆเนี่ยนะฮะเอาหัวก็ไปถูๆไถๆแบบนี้ก็เรียบร้อยครับโดนกรรมการไล่ออกจากสนามแมนยูเหลือสิบคนนะครับ อย่างไรก็ตามสิบคนแมนยูยันได้ฮะจบแบบใครเสียเวลาชมเมื่อวานก็เซ็งไปนะฮะ ศูนย์ศูนย์ ครับอย่างไรก็ตามแมนยูไม่แพ้ใครยี่สิบสี่นัดติดต่อกันแล้วแล้วก็เสียเพียงแค่สิบสองลูกโจเซ่มูรินโญ่คุยได้เลยนะครับตารางคุณผู้ชมครับ การที่ทางด้านของแมนยูไนเต็ดนะฮะเสมอก็เท่ากับว่า มันยังไม่แน่นอนนะครับอันดับสามแล้วก็สี่ซึ่งเขาแย่งกันอยู่อาร์เซนอลเนี่ยแข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลสองนัดถ้าอาร์เซนอลชนะสองนัดที่เหลือก็มีสิทธิ์เป็นที่สามนะครับในขณะเดียวกันดูแบบนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสจะไม่ติด top four นะครับเพราะลิเวอร์พูลแม้จะมีแต้มเยอะสุดณขณะนี้แต่คุณผู้ชมดูดีๆครับลิเวอร์พูลแข่งเยอะกว่าแมนซิแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลลุ้นกันอีกเอ่อสี่นัดห้านัดก็มีคำตอบแล้วนะครับ